เอาน้ำอันสีดนะครับ เอาน้ำสายยางสีด
เพราะว่ามันเป็นตะไคร่แบบไปตันรูท่อนะคะน้ำมันก็เลยไหลบ่อน
เออ
อยู่ร้านมีแต่หนูซ่อมเองนะ
ยังตามสบายดี
ครับผมสบายดีครับ
เบิ่งจากหุ่นแล้วก็บ่น่าถามดอกเนาะ
ก็บ่ได้แตกต่างกันนะ ก็บ่ได้แตกต่างกันนะ
ผู้ใดเป็นคนร้องครับ
ผมแล้วสิลองเอง
อีหลี แท้บ่นี่
เอาเจ้าว่าถ้าอายเจ้าร้องนี่สิมีคนเบิ่งว่า10คนบ่
แท้บ่นี่
เอาส่งมาให้แต่ว่าเสียงผู้ใดล่ะกันน่ะ
เออ
แต่ว่าเสียงผู้ใดล่ะ
จะว่าเสียงผู้ใดเอาให้เจ้า
เดี๋ยวแก้วน้ำกัน
ซ่องสิบ่แตกว่าจันอายเจ้าร้อง
แต่ก่อนเป็นประตูแบบนี้เด้
อ๋อประตูนี่ป่ะ
ประตูลูกบิด
อ๋อ
บัดนี้
เห็นไหม
เพิ่นก็ว่าอาจารย์อัดร้องแล้วผมว่าอาจารย์ว่าเพลงนี้สิฮอด10ล้านวิวบ่เกินครับผมว่าเกินเอ้าถ้าเกิน10ล้านวิวหนูเฮ็ดประตูให้ใหม่เลยวะนะ
อ๋อ เลยครับ
โอ้
ของเลยวันนี้ตรงนี้วันนี้
เออ
เออขอ
เอ อเออคอนเทนต์ดีเลยวันนี้
มาทำประตูใหม่เลย
ไว้ โอ้สิ40ล้านแล้วคราวเดียว2 เดือน
เอาอาจารย์เอื้อยกะทาคือกันเอาถ้าเพียงนี่สิพอ ฮอดบ่นี่10ล้านวิวนี่เอื้อยสิเฮ็ดประตูให้ใหม่
ไปเปลี่ยน ประตูให้ไหมวันนี้
มีคนขอไว้หมดแล้วเด้ อันพิไลพรจองประตูนี่
อ๋อ
บัดนี้ ไอ้เองเนาะขายบ้านคาบว่า อันจองเฮ็ดฟ้า บ่แม่นสร้างโบสถ์สร้างกุฏินี่แม่พากันจองนั่นจองนี่ อีกผู้หนึงก็ว่าสิให้15 Pro Max เอ้า โอ้ จักหน่อยคือส่ำใดเนาะบัดนี้เนาะ
จักหน่อย
จักหน่อยแบบใด
จักหน่อย
โอเค
จะขี้
อ่ะเดี๋ยวลอง
ลองเบิ่งกัน
ขี้ไหน
ลองที่นี่มา
เจ้ารู้สึกคือกันบ่น้อ ว่าอ้ายเคยเจอกันในชาติก่อน เป็นดังภาพหลอนในบางต นว่าอ้ายนั้นเคยเป็นนาคา เจ้าคือนางนาคีของหัวใจ ที่อ้ายเคยฮักเคยสบตา แต่เหตุไฉนจึงต้องลา ให้สัญญาเป็นอวตาร วาสนานาคาบ่ได้ห่วมพานาคีจังเจ้า ชาตินี้เป็นคน แต่ว่าสองเฮาฮักกันบ่ได้ เป็นจังกรรมอิหยังบ่ฮู้ จังบ่ได้คู่กับเจ้าสามไว้ สิมีอีกบ่หนอชาติใหม่ สิได้เคียงกันตลอดไปจนตายจากกัน ในชาตินี้เฮาเกิดเป็นคน มาสร้างกุศลผลบุญด้วยใจ ในยุคพระศรีอริยเมตไตร พุทธโคดมที่คนศรัทธา แต่เป็นหยังเฮาจึงต้องช้ำ ต้องรับกรรมเป็นคู่ขนาน แหกกฎสวรรค์ได้เพียงแค่ผ่าน ให้เฮานั้นบ่ได้คู่กัน วาสนานาคาบ่ได้ห่วมพานาคีจังเจ้า ชาตินี้เป็นคน แต่ว่าสองเฮาฮักกันบ่ได้ เป็นจังกรรมอิหยังบ่ฮู้ จังบ่ได้คู่กับเจ้าสามไว้ สิมีอีกบ่หนอชาติใหม่ สิได้เคียงกันตลอดไปจนตายจากกัน
เป็นไงอาจารย์คิดว่า ขี้ได้บ่ครับ
ลองยากบ่ล่ะ
ได้อยู่โอเค
วาสนานาคาบ่ได้ห่วมพานาคีจังเจ้า ชาตินี้เป็น คน แต่ว่าสองเฮาฮักกันบ่ได้ เป็นจั่งกรรมอิหยังบ่ฮู้ จั่งบ่ได้คู่กับเจ้าสามวัย สิมีอีกบ่น้อชาติใหม่ สิได้เคียงกันตลอดไป จนตายจากกัน สิมีอีกบ่น้อชาติใหม่ สิได้ฮักกันตลอดไป ชั่วนิรันดร์กาล
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีอาจารย์เอ็มครับผม
สวัสดีครับผมครับ
วันนี้ ไทยศรีสะเกษมาพ้อกันครับวันนี้ เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้
มาพอกันอยู่ไกลแห่งชัยภูมิ
พ้อกันอยู่ ครับผม กับ บรรยากาศการ อัดเสียงนะครับ
ครับ
ผลงานเพลง
นาคาอวตาร
นาคาวตารนะครับเป็นผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ
ครับ
ที่จะ ฉายเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็สิปิดกองเร็วๆนี้ครับ
ครับ
เพราะว่า เหลืออยู่ฉากบ่กี่ฉากนะครับเนาะนี่ครับผู้บริหารนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับศรีสะเกษคือกันครับมาแต่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษด้วยกัน
มาพอกันไกลครับ
กันเอง
เออกับตันไป
ครับผม
อ๋อ
เที่ยวหอนศรีสะเกษนะ
นี่ครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
อย่าลืมติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับอย่าลืมติดตามนะครับนาคาวตารนะครับ แล้วติดตามผลงานเพลงนะครับ ของนาคาวตารเนาะเพลงประกอบภาพยนตร์ครับ
ครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับผมก็อัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
มา
เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
โอ้สบายครับเจอพลังลี่เข้าไป
วันนี้ เจอพลังนี้
เจอพลังลี่เข้าไปโบกเดียว
อันนี้คือไทยบ่ได้เลยครับเดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์ยาก้อีก
โอ อันตรายอันตรายครับ
อันตรายครับ
สปอนเซอร์พวกเขาอาจารย์
ก็
มันเจอว่าเขา
ผ่านพ้นไปนะครับเนาะสำหรับการอัดนะครับที่ห้องอัดนะครับมังกรดำสตูดิโอนะครับมื้อนี้
ร้อยล้านวิวอยู่บ่จ้ะ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์เอี่ยมหลายๆนะครับเนาะที่เป็น
ครับผม
สิบวิว
โปรดิวเซอร์แล้วก็ทำดนตรีให้นะครับ
สิบวิวบ่เอาเด้
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
เอา30 วิวเลยเดี๋ยวนี้
ยินดีครับผม
30 ล้านวิวเลยนะเนี่ย